มั้ง
จะถึงแล้วว่าเต็มตัวแล้วมันจะถึงแล้วมันอยู่นี่แล้ว
ถึงแล้วนะมารวมมารวมมารวมเพื่อน
มา
รถเริ่มมา
มา regroup ครับมา regroup จะถึงแล้ว
มามามารวมรวมรวม
รถมึงใต้ถุนบ้านมันอาจจะวิ่งเช็คเลยนะเนี่ยตรงนี้
อันนี้ไม่เล่นก่อน
เพราะมันไม่ทันได้เช็คหรอกพี่ปล่อยไป
เนียนได้เนียนอ้อมได้อ้อมนะ
อย่าลืมล็อกรถนะ
แจ็คมึงมีกรอบปะ
กูไปหลบหลังหินละ
มันมาเหรอ
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่พวกมันมา
เรามาหลุดไกล
มันน่าจะส่งมันน่าจะส่งประชาชนมาดูนะดูดูจากสภาพแล้ว
ไปว่างไหมมารับมารับได้ดิ
รถโซ่สีสีลาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วริวลากมาแล้ว
พี่มันหายไปแล้วมันหายไปไหนไม่รู้
แบบคันนึงคันนึง
มาแล้ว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 
มาแล้วเห็นเปล่า
มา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  มารวมมารวมอย่าเบอร์อย่าเบอร์
เยอะจัด
รวมครับอย่าเมอ ไม้ขึ้นหน้าครับตั้งแผงตั้งโซนไว้
อันตอนลงรถดิพี่เอา
เลยเอาตอนลงรถเลย
เอาตอนลงรถ
เอาตอนลงรถ
เสี่ยวฟอร์มที่เลยยาอ่อนที่สัตว์
มาจากไหน
โอ้
ด้วยนะรีไฟด้วยนะ
เว้ยหัวขี้สัตว์ ฮัลโหลเฮ้ยหัวขี้ปันปันของกูจะไปโง่
เกิดเกิดเกิดบังหน่อยบังหน่อยบังหน่อย
ทำที่อะไรสัตว์เสียเวลาไอ้เหี้ย
เหี้ยสัตว์
ดู
อะไร
เหี้ยอะไรฮะ
เสียเวลาไอ้เหี้ย
เว้ยสัตว์
ชุบเอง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 กันกันหน่อยครับกันหน่อยกันหน่อย
ไม่สัตว์ ไอ้ไม่สัตว์ เหี้ยนี่โคตรฟรีสัตว์ไอ้หัวขี้สัตว์โง่
ไว้เกิดเกิด
เหี้ยอะไรนี่
ฮะ เวยสัตว์รวมในมึงเหี้ยจอกสัตว์
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
ชุบเอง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  ชุบเอง
บุหรี่นะพวกมึงมาเชี่ยไว้สัตว์
เฮ้ยทำไมคนมันน้อยจังอ่ะ
อุ้มศพมารวมอุ้มศพมารวม
นับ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 ก่อนนับก่อนนับก่อนค่อยรวมนับก่อน
ซีโร่ซีโร่จบไฟยังซีโร่
นับ
จบแล้ว
จบจบจบแล้วพี่จบแล้ว
ซีโร่เอารถเอารถเอารถมารับพี่หน่อยดิ
พี่อยู่ไหนอะ
ออกออกมาทางตกปลาเจอพี่กลางถนนเลย
เฮ้ยเช็ครถหน่อย
พี่พี่
อ้าวเหรอ
ส่งจีให้ผม
เองก็ได้ละเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
แท็กล็อกขี่มาตกปลา
เฮ้ยจีบี
ริวไปริวไปนะพี่
ไม่
แล้วเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
พี่รถมันอ่ะ
จีบีหลุดจีบีหลุด
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอารถมาแล้ว ไม่ต้องเอารถมาแล้ว
เอาไว้
เผาทิ้งหมดเผาทิ้งหมดมันขับมากองให้ขนาดนี้แล้วเผาทิ้งหมด
อ่าเผาทิ้งหมดนะนะอ่ะจับไป
ทิ้งหมดครับเผาทิ้งหมดไปซื้อมันมา
พี่พี่รถมันจะดีแล้วรถมันจะดีแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องเผาก็ได้รถมันจะ
ไม่ต้องเผา
รีมันจะเผาถ้ารีมันจะเผาเผาได้
เผามารวมมารวมมาให้มันรวมกันกดกระจุกเดียวกัน
ใครมีน้ำมันขอหน่อย
เอาออกไกลๆเรานะ
มาเผาอาเปะมาเผาแท็กมันหน่อยพี่
เผาแท็กทิ้งเผาแท็กทิ้ง
มากองกันก็ได้ครับผมทำเองก็ได้ครับ
มีสิบสามเองนะไม่ครบสิบห้านะสิบสาม
มันมีแค่สิบสามหรอ
เอารถกันด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้งั้นก็ไม่ต้องนับงั้นก็ไม่ต้องนับไฟก็ไปคุยกับสภาเองเด้อ
ถ้ามันมาไม่ครบก็ไม่ต้องนับไปไฟปล่อยมันคุยกับ